สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer Yuri's Revenge กันอีกครั้งหนึ่งนะ และในวันนี้เราอยู่กับคุณ ดี อาร์ ชิซุกะนะครับ ผมเป็นอิรักสีม่วงนะ และทีมงานของเขานะครับ คุณปีเตอร์นะครับ เป็นอิรักสีฟ้านะฮะ ส่วนทีมงานฝั่งขวานะครับ คุณ ดับเบิลยู ที เอฟ นะครับ เป็นคิวบาสีแดงนะฮะ นานๆทีจะได้เห็นนะครับ และตรงนี้นะครับ คุณ บี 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 นะครับ เป็นอเมริกาสีน้ำเงินนะฮะ ก็เป็นโซทีมโซเวียตเจอกับทีมโซเวียตอเมริกานะฮะ โซเวียตพันธมิตรเออนั่นแหละ อ่ะ แล้วสีม่วงทำอะไรครับ อื้อหือ สร้างรั้วล้อมฐานใหญ่ไว้เลยนะฮะ ปกป้องแบบเต็มที่นะครับผม กะแบบไม่ปล่อยให้แตกเลยนะฮะ ไม่ให้ engineer ยึดด้วยนะครับ แต่ถ้าหากว่ารถถังฝั่งตรงข้ามบุกมาเนี่ย คุณจะออกไม่ได้นะ คุณจะออกยากนะครับผม อ่า อันนี้ก็เป็นข้อดีข้อเสียที่ต้องยอมแลกกันนะฮะ โอเค วันนี้เราอยู่กันในแผนที่ที่มีชื่อว่า Divide and Conquer นะครับผม แปลเป็นไทยได้ว่าแบ่งแยกและปกครองนะฮะ อ่า ก็จะมีพลอยให้เก็บนะครับ บริเวณใกล้บ้านนะฮะ ซึ่งสี สีฟ้า อืม สีฟ้า Flak Engineer สองตัวเหรอฮะ ยังไงครับผม จะไปยึดใช่ไหมฮะ ตอนนี้สีน้ำเงิน อืม Machine Gun ไอ เอฟ วี นะฮะ สีน้ำเงิน แล้วมีแมงมุมของสีม่วงวิ่งสวนด้วย โอ้โห ยังไงครับเนี่ย เอา ฮะ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นไวมาก ส่ง engineer มายึดแล้วครับ จังหวะเมื่อกี้ โอ้โห สีแดงอุตส่าห์สร้างโรงรถได้นะฮะ สีฟ้าส่ง engineer เข้ายึดเลยนะครับผม My God ทุกอย่างมันเกิดขึ้นไวมาก แล้วสีม่วง สีม่วงเล่นอะไรครับเนี่ย ยังไงครับ Flak วิ่งมาปล่อย engineer ลงยึดหรือยังไง ใช่จริงๆด้วยนะฮะ เรียบร้อยครับ ยึดได้นะครับ ไม่ขายทิ้งด้วยนะฮะ อืม ยึดปุ๊บสร้างป้อม sentry กันอัดหน้าเลยนะฮะ โอ้โห มี Rhino เข้ามาแล้วก็แตกไปแล้วด้วยนะฮะ เรียบร้อย เอ้า แล้วสีแดง โอ้โห สีแดงโดนยึด ก็ยอมแพ้เลยนะ สีแดงคุณ ดับเบิลยู ที เอฟ ไปแล้วนะฮะ อย่างไวเลยนะครับ โอ้โห เกมนี้เป็นเกมไวนะเนี่ย ร้อยครับผม สีน้ำเงินก็ตามไปติดๆนะฮะ อ่า ชัยชนะก็ได้ตกเป็นของคุณปีเตอร์และคุณชิซุกะนะครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ หรือจะโดเนทมาก็จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับ ขอบคุณครับ